เริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านยายออกค่ะ
บ้านยายอเนาะ บ้านยายอนี่เป็นช่างทำผมเก่านะฮะ ก็วันนี้บัวจะมาทำอะไรคะ
ย้อมสีผม
โอ้มาย้อมสีผมนะ โอ้โห อยากจะรู้ว่ามันเป็นสีอะไรอย่างเลย สีที่เราได้มาก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าใช้ของเหลือจากพี่ไอติม <laughs> ประหยัดประหยัดนะ เป็นครั้งแรกที่ใบบัวจะได้ย้อมสีผมในช่วงปิดเทอมดีใจไหม
ดีใจ ดีใจ
เป็นช่วงปิดเทอมนะเดี๋ยวเปิดเทอมค่อยย้อมคืน <laughs> โอเคเดี๋ยว เรามาดูกันเลย
ใช่ค่ะจะไปขอไปจับ
อันนี้ก็เป็น สีผมที่พี่ไอติมเขาทำเหลือไว้นะเป็นสีแดงนะแต่ใบบัวไม่ได้จะทำทั้งหัวนะ
ใช่ ใช่ ใช่
จะทำแค่ปลาย
ใช
ปลายเพราะว่าใบบัวอยากเป็นเนซึโกะมานานแล้ว
แบบที่
นะ วันนี้แม่ก็มาทำด้วยนะ แม่ทำสีขาว
ไป
<laughs> กบงอก
ไปนี่นะเดี๋ยวจะลุงจื้อโหมันเอาซีปุ้นก็แต่
เดี๋ยว ให้เราไปเตรียมตัวล้างผมก่อน
นี่โน่
แม่น่าจะต้องทำ
แม่ซอยละดาแล้วอีนี่
ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะครับ สระผมก่อน
เดี๋ยวก่อนเป็นไล่สดอยู่ดักก่อน <laughs> อีกก่อนอีโน่
ยังไงตื่นเต้นไหมคะ
ถ่ายมุมอะไรเนี่ย
ถ่ายเหงือก <laughs> ทำโดย
น้องต้องกัดก่อนใช่ไหม
ยายอช่างผมประจำตระกูลนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่ว่าจะใครต้องผ่านมือยายอหมดบ้านนี้
เจ้าค้าของตื่นน้ำเดียว
<laughs> ตอนนี้ก็นั่งรอแล้วครับ รอเชือด <laughs> โอ้โหอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวจะดู before after นะตอนนี้ผมดำเมี่ยมเลยนะครับ ดำเมี่ยมเลย
มันดำมันไม่ออกหรอก
นะฮะ อาจจะต้องใช้การกัดตรงปลายนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่แดงสมใจนะฮะ
ใช่ไม่แดงสมใจไม่แดงเลย
โอ้
มันจะแค่แบบประกายอย่าง
อยากผมร่อน
ฮะ
เดียว
อยากผมร่อน
อยากผมลอนด้วยโอ้โห
โอ้ย
แหม นี่ขนาดเด็กเนี่ยเป็นสาวจะขนาดไหนฮะ
เอาไม่อยู่
ฮะพอนี้แล้วต้องเริ่มทำใจแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ต้อง
ใช่เหรอ
ใช่บอกใช่ด้วยนะ
<laughs> วัยรุ่นก็อย่างเงี้ยนะฮะ ผสมสีอยู่นะฮะผสมน้ำยากัดเล็กน้อย
เหมือนทำสลามเลย
คล้ายๆกันโอเคเดี๋ยวให้ยายอทำก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายใหม่นะ
เอามา ใช่ค่ะ ลาตาหลัง
ตอนหลังเลย
ใช่
ได้เดี๋ยวจบดูเลยว่าจะออกมาสวยขนาดไหน ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะ ไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ คิดว่าจะออกมาสวยไหมครับ
สวย
เหรอ
ยายออให้เราผมด้วย
อ๋อให้รอนผมด้วย โอ้โห นี่เอาเตรียมเงินมาจ่ายยายออกี่บาท
หนูมีเงิน
ไม่
ไหนบอกสิ
ไหม
ไม่
อ้าวโถ่เอ้ย
อ้าวหนูไม่มีเงินน่ะหนูจะทำลอนด้วยเหรอ
ถ้าไม่มีเงินก็อาจจะสวยลดลงมาหน่อย
ไม่เอา
หนูไม่มีสักบาทเลยเหรอ
ไม่
ในกระปุกมีเยอะไหม
เยอะ
อ๋อเดี๋ยวไปทุบกระปุกมานะ
งั้นก็ไปเอากระปุกมา
ตอนนี้ก็ ระหว่างรอกัดสีผมนะฮะ แก้เบื่อด้วยการ ดูโทรศัพท์แม่ไปก่อน
ไม่ให้
<laughs> เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ นะครับ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะครับเด็กๆพอได้โทรศัพท์ปุ๊บ เหมือนถูกอะไรสะกดไว้นะครับ สิ่งรอบข้างนี่ก่อกวนไม่ได้เลย <laughs> โอเคตอนนี้ก็
ดูตรงกระจกสิ
ห่อผมไว้แล้วนี่โอ้โหเป็นไง
ดูตรงกระจกสิ
ช่างมือโปรของเรานะครับ เรียกว่าช่างประจำตระกูลเลย ตอนนี้หลังจากกัดสีไปนะครับ เริ่มเปลี่ยนแล้วตรงปลายๆนี่ไม่ต้องย้อมนะเนี่ยเป็นสีส้มอย่างที่อยากได้เลยเนี่ย
ไม่
อ้าวอยากเป็นสีแดงแล้วเหรอ
ไม่ ใช่
โอ้โห
อยากจะสีแดง
แล้วบอกอยากเป็นเนซึโกะเนี่ยจะเป็นส้มๆเนี่ยเห็นไหม
ไหนขอดูหน่อย
ดูหน่อยอ่ะดู
สีพี่ลิซ่าหรือเปล่าสีแดงอ่ะ
เห็นไหม โอเคแต่ว่าสีส้มมันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก
ใช่
ตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอน ลงสีแดงแล้วนะครับ
ใช่
โอ้โหดูหน้าตาตื่นเต้นมากนี่ โอเค งั้นเราปล่อยให้ยายอทำไปก่อนแล้วมาดูผลลัพธ์กันตอนจบนะนี่ปลายสีส้มได้เห็นไหมโอ้โหส้มแป๊ดส้มแป๊ดเลย <laughs> ทำผมจนง่วงครับตอนนี้ก็ ลงสีเสร็จแล้ว
มันกี่กับมันเอาซีซ่าไข่มุกไข่มุก
ถึงตาคิวแม่แล้ว
รู้แล้วนู่นแม่ทำอยู่ตรงนู้น
มันผสมสีช็อกโกแลตตรงนั้นอ่ะ
นะ
ไหนขอดูด้วย
ดูอะไร นั่นไงแม่ทำอยู่ตรงนู้น
ใช่ตรงนู้น
มันจะสีนี่มันเลอะ
ขอถ่ายบ้างขอถ่าย
ตอนนี้ ไม่เป็นไรพ่อถ่ายเอง
โอ้ยเจ็บ
อยู่เฉยๆลูกอย่าไปจับ ต้องทนอยากสวยต้องทน ตอนนี้ก็
อะไร
ลงสีเสร็จแล้วก็
บ้าว่าลงช็อกโกแลตแล้วนะ
หมักไว้ก่อนนะ
แล้วว่าเดี๋ยวได้
ไม่รู้ว่ากี่นาทีเนาะ
เอากะสีเนี่ย
กี่นาทีดี
ก็เอาสีนี่ผสมหน่อยเดียวเอากัน
น่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมง นะตอนนี้ก็ง่วงใครๆก็หาว่าเธอนางง่วง
เนี่ยเจ้าเราก่อนถือสีนี่มันมดมันจะได้ไป
ฮะโอเคนั่งพักก่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ดูจากผมก็ เริ่มแดงแล้ว แต่จริงๆพวกนี้มันจะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆเวลาเราสระไป แหมตอนนี้ก็มาไดร์ผมกันก่อน
ใช่ ให้พ่อใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้พ่อดูกัน
โอ้ยทำไมพ่อต้องมานั่งไดร์ให้เราด้วยเนี่ยฮะ โอ้เริ่มแดงโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นไงนะครับ อ้าวตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับสีของ น้องใบบัวที่แบบทำไหนลองค่อยๆหันให้เพื่อนๆดูสิ อ๋อ โอ้โหมันงามมากเลย สวยสวยสวย
เยลีนาอีกหรือเปล่ามีก่อนเนาะ
ดูตรงนี้รอบๆนะครับ
มาศึกษา
ตอนแรกเหมือนจะไม่แดงนะโหตอนนี้แดงแจ๊ดเลย
ษา
เอาจะไป
แต่
โรงเรียน
ไหนไปไหนมานี่ก่อน
ตอนมาดูตรงนี้สิ
สิงห์วัดหลง
มานี่ก่อน
อยู่
มา
นี่
โรงเรียนไหนลูกโรงเรียน
ดูนี่ก่อน
มาส่องตรงแดดมันจะชัดมากเลยลูก
เยลีนา
ใช่
ดู
ใส่เสือลายมัดย้อมชมพูเลย
โอ้โห แหมถูกใจไหมฮะ
ต่อไปก็เป็นการลานผม
รอนผมโหจะรอนอีกเหรอ งั้นเดี๋ยว
ใช่
ยังรอนอีกเหรอโอ้โหไหนแบบหมุนหมุนหมุนโชว์ผมหน่อย อ๋อ
อีกหน่อยก็ต้องการลายต่อไป
<laughs> โอเคก็ถือว่าได้ดั่งใจนะครับโอ้โหโอ้โหสะบัดใหญ่
ตอนนี้นะคะเราก็ตอนผมเสร็จแล้วนะคะ
ยืน ยืนยืน
รอนผมเสร็จแล้วไหนขอดูซิ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สุดยอดนี่คือช่างประจำ ตระกูลของเรานะ <laughs> เป็นไงถูกใจไหม
ใช่
ถูกใจเหรอถูกใจใช่เลยอ๋อเนี่ยมันต้องมาข้างหน้าสักหน่อยหนึ่ง อ๋อ งั้นเราวันนี้เราปิดคลิปให้หน่อยสิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ครับเสร็จแล้วภารกิจ ทำผมสีแดง
ใช่
แล้วก็ลอนๆนะ
ใช่
<laughs>
แต่ดูแม่สิ
อ๋อไม่ดูแล้วแม่ ไหน โอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย